หนึ่งนาทีกับกปถ.
ยางรถยนต์เป็นส่วนที่สัมผัสกับพื้นถนนและรองรับน้ำหนักของรถทั้งหมด เจ้าของรถต้องหมั่นตรวจสอบให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ การเติมลมยางต้องเติมในปริมาณที่กำหนดไว้ในสมุดคู่มือรถ การเติมลมยางมากไปจะทำให้ยางตึงเกินไป และอาจจะระเบิดได้ แต่หากเติมน้อยไป อาจทำให้ส่วนหน้าของยางเสียดสีกับพื้นถนน ทำให้เกิดความร้อนสูง และระเบิดได้เช่นกัน ดังนั้นจึงควรเติมลมยางอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และเมื่อขับรถระยะไกล ควรจอดพักรถเป็นระยะ เพื่อให้เครื่องยนต์และยางมีโอกาสพัก นอกจากนี้ควรมีการสลับยางตามระยะทางที่กำหนดในคู่มือรถแต่ละประเภท และหากสังเกตว่ายางเกิดการสึกหรอเร็ว แสดงว่าเกิดความผิดปกติกับศูนย์ล้อ ควรให้ช่างที่ชำนาญตรวจเช็คและตั้งศูนย์ล้อเป็นประจำทุกๆหกเดือน หรือภายหลังจากการทำการซ่อมช่วงล่างทุกครั้ง เพื่อยืดอายุการใช้งานของยาง และเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม